สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับของชาว LGBTQ+ นะครับ เกย์ทอมดี้ต่างๆนะครับ ดูซิว่าความรักของคุณนะครับในปี 2568 เนี้ย สำหรับคนโสดนะคุณจะสละโสดหรือเปล่านะครับผมโดยการที่คุณเลือกไพ่กองที่1นะครับ2 3 4 5 หรือ 6 นะครับผม เลือกไพ่6กองนี้นะครับทำสมาธิดีๆนะครับอธิษฐานนะครับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับแล้วก็เลือกไพ่มา1กองครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะทำนายให้นะครับว่าปีนี้คุณจะสละโสดหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้ามีใครเข้ามาคุณจะต้องระวังตัวยังไงนะครับผมอันนี้สำหรับคนโสดเท่านั้นนะคนที่มีคู่แล้วอันนี้ดูไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับผม กองที่1นะครับได้ไพ่7ถ้วยนะครับ ในเรื่องของการสละโสดเนี่ยนะ เอาเป็นว่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์แน่ๆล่ะเข้ามานะครับ อาจจะเป็น one night stand หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เข้ามาแล้ว ฉับฉวยนะครับ เข้ามาแล้ว อาจจะดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่งก็มีความลังเลว่าเอ๊ะ จะใช่คนนี้หรือเปล่านะครับมันเกิดความไม่แน่ใจซึ่งกันและกันนะครับหรืออาจจะเกิดความไม่แน่ใจทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นที่ตัวคุณหรือจะเป็นที่ตัวเขานะครับที่ต้องระวังคือจะมีคนคนหนึ่งที่พูดไม่จริง นะครับคำว่าพูดไม่จริงคืออะไรพอเริ่มต้นจะคบกันนะครับบอกว่าจะคบกันไหมอีกฝ่ายหนึ่งก็อ๋อก็ได้กำลังโสดอยู่แต่เขาอาจจะยังไม่เขาไม่โสดก็ได้นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือพอจะคบกันบอกชอบเราไหมด้วยความที่เขาเกรงใจเราเขาอาจจะบอกชอบนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตกับใครนะครับยังใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับยังเหมือนประมาณว่ามีความสนุกกับการใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยท่องราตรีอะไรก็ว่าไปนะครับ ที่สำคัญคือ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายนะครับอาจจะไม่ชอบ นะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีปัญหานะครับแล้วก็ต้องมีการจากกันไปในที่สุดนะครับ ปีนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่มีคู่ที่แท้จริงนะครับว่าจะคบกันเป็นเรื่องเป็นราวยืดยาวนะแต่ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในปีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับระวังในเรื่องของบางท่านนะครับ โดยเฉพาะตัวไพ่ตัวนี้เขาจะเข้ามาและสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับคุณด้วยการโกหกนะครับระวังเรื่องนี้ไว้นะครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับต่อมากองที่2นะครับ กองที่2โอเค กองที่2คุณจะมีคู่นะครับผมใบแรกนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องการตามกับความรักที่ผ่านมาของคุณนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่างที่คุณต้องเจ็บช้ำมาหรือเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องของทรัพย์สินใดๆก็ตามในอดีตความรักของคุณนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีไพ่ The World ขึ้นมานะครับนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอความรักที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือคนที่จะเป็นคนรักคุณเนี่ยอาจกำลังที่อยู่เรียนอยู่ต่างประเทศนะครับหรืออาจจะเจอกันในโลกโซเชียลยังไงก็ได้นะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ย มีไพ่ราชินีเงินขึ้นมานะครับเท่ากับว่าเขาเนี่ย นะมี ฐานะทางด้านการเงินนะครับค่อนข้างดีทีเดียวและเขาก็พร้อมเปย์คุณด้วยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจอคนรักแบบนี้นะครับ เราอย่าเอาเปรียบเขานะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราโดนเอาเปรียบมามากแล้วนะครับเรารู้ว่าคนที่เอาเปรียบในเรื่องของคนที่คบเราด้วยของเรื่องของความรักเนี่ยแล้วมาเอาเปรียบเราเรื่องการเงินเนี่ยมันเจ็บแค่ไหนนะครับคราวนี้มันก็ถ้าเกิดบอกว่ามีคนเข้ามาและคนจะเป็นแฟนคุณเนี่ยเท่ากับว่าเขาจะมาคบคุณโดยการที่เขาจะมาเปย์คุณบ้างหรือเขาอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะไอ้คำว่าเปย์ในบางคนก็เป็นนึกไปไกลนะครับว่าโอ้โหอยากได้อะไรก็ได้นู่นนี่นั่นนะครับเขาจะเป็นคนที่เหมือนจะคอยฟังว่าคุณชอบอะไร เขาจะเป็นคนที่สังเกตว่าคุณชอบสะสมอะไรชอบกินอะไรนะเขาก็จะซื้อสิ่งนั้นมาให้คุณแอบซื้อมาให้บ้างหรือคอยเตรียมบางสิ่งบางอย่างไว้ให้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้คุณนะครับเท่ากับว่าในคนที่เลือกกองที่2เนี่ยนะครับปี68คุณจะสละโสดนะครับแล้วก็จะมีสายเปย์นะครับเข้ามารักคุณนะครับแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คนนี้คบก็ได้ คนนี้จะใช้ชีวิตอยู่ก็ได้นะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามารักเข้ามารุกคุณมากนะครับแต่ในเรื่องของสเปคหรือในเรื่องของอะไรบางอย่างเนี่ยสำหรับตัวเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเรามองข้ามเรื่องหน้าตามองข้ามเรื่องสเปคไปคุณก็จะเจอความรักที่ดีนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่3คุณมีแฟนแน่นอนปีนี้ นะ แน่ๆ <laughs> นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ถูกชะตากับคนคนนี้ก่อนแหมเหมือนหนังไทยอดีตโบราณเลยนะ มีการทะเลาะกันก่อนนะมีการรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เลยนะแล้วสุดท้ายก็มีการเจอกันนะครับแต่พอเจอกันพูดคุยกันแล้วเนี่ยกลับถูกชะตากลับรู้สึกเฮ้ยคนนี้มันใช่นี่หว่านะมีความชอบมีลักษณะอะไรต่างๆนานาคล้ายๆกันนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าบางครั้งคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์เก่าๆที่ห่างหายไปแล้วกลับมาคบกับคุณใหม่ อาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าก็ได้นะคนที่เคยเป็นเพื่อนคุณในสมัยมหาวิทยาลัยหรือเคยสมัยเรียนอะไรก็ตามแต่เขาเป็นแค่เพื่อนเขาไม่ได้เป็นแฟนแต่วันนี้เขากลับมาแล้วมาเป็นแฟนคุณนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือแฟนเก่ากลับมาคบกันใหม่แหละนะครับแต่ยังไงก็ตามนะเป็นการกลับมาที่มันเหมือนว่าถ้าเกิดเคยทะเลาะกันมาก่อนนะเคยมีปัญหากันมาก่อนการกลับมาครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเขากลับมาแล้วเขาปรับตัวเป็นคนดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะแล้วก็จะใช้ชีวิตกันแบบอย่างมีความสุขทีเดียวนะครับถ้าบอกว่าปีนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่3สละโสดครับนะครับยินดีด้วยครับผม ต่อมาคนที่เลือกไพ่กองที่4นะครับ กองที่4กองที่4ก็สละโสดเหมือนกันนะสละโสดแบบ happy ending ด้วยนะครับคนที่เลือกกองที่4เนี่ยเหมือนประมาณว่าในช่วงระยะเวลานี้ของคุณเนี่ยคุณเหมือนคิดว่าคุณอยากจะโฟกัสเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองมากกว่าหรือการทำงานอะไรบางอย่างมากกว่าคุณบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือคุณไม่อยากจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการมีแฟนสักเท่าไหร่เพราะสนใจเกี่ยวเรื่องของปากท้องมากกว่านะแต่บางทีมันก็มีความเหงาแวบๆเข้ามาเหมือนกันว่าคุณอยากจะมีคู่นะครับทำไมฉันจะต้องเหนื่อยฉันอยากได้กำลังใจอะไรบางอย่างเข้ามานั่นแหละนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีนะครับ ไพ่10ถ้วยนะครับเป็นไพ่ของการที่มีความรักที่ดีที่สุขสมหวังนะครับตอนนี้มีการจดทะเบียนสมรสได้แล้วนะครับเขาอาจจะชวนคุณจดทะเบียนสมรสก็ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะไพ่10ถ้วยเนี่ยถ้าเกิดเป็นคู่หญิงชายทั่วไปก็เท่ากับเป็นการแต่งงานกันใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่สำคัญคนคนนี้เนี่ย จะเป็นคนคุณจะเจอเขาจากการเดินทางหรือเขาอาจจะมาจากแดนไกลนะครับทำให้คุณได้เจอเขานะครับผมเท่ากับว่าคนที่เลือกไพ่กองที่4นะครับคุณก็จะสละโสดภายในปี68นี้นะครับยินดีด้วยครับผม ต่อมาไพ่กองที่5นะครับ The Magician โอเคไพ่กองที่5นะครับไพ่กองที่5คุณจะเจอคนที่ใช่ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยประมาณมกราจนถึงเมษาเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับคุณอาจจะได้คบเขาในระยะเวลาแค่สั้นๆ เรียกได้ว่า บางทีอาจจะคบกันแค่ เดือน2เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการปลีกตัวห่างกันออกไปไอ้การปลีกตัวห่างกันออกไปเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นคนทำหรือตัวเขาที่เป็นคนทำนะครับเพราะสภาวะของไพ่เนี่ยบอกว่าคบกันดีๆคุยกันอยู่ดีๆแล้วรู้สึกเหมือนคนที่ใช่เจอกันนะแต่อยู่ๆก็หายไปนะครับอยู่ๆก็มีเหตุที่ต้องห่างเหินกันไปนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆจางๆหายไปนะครับไม่ติดต่อกันไปเองอีกประเภทหนึ่งคือ คุณอาจจะเจอคนที่อยู่ต่างประเทศ เป็นชาวต่างชาติแล้วเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ นะครับเหมือนสมมติว่าคุณเจอชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยนะครับพอเจอปุ๊บ อยู่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องกลับไปประเทศเขาแล้วนะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมาอีกเมื่อไหร่หรืออาจจะมาปีหน้าอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะมาอยู่ประเทศไทยได้ก็เลยจะต้องห่างคุณไปนะครับมีการติดต่อกันบ้างนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือการติดต่อ ทางโซเชียลใดๆก็ตามนะครับโทรคุยอะไรก็ว่าไปโทร คุยไลน์อะไรก็ว่าไปแต่ว่าตัวไม่ได้เจอกันนะครับแต่อาจจะยังมีการติดต่อกันอยู่นะครับแต่จะมีการห่างเหินกันด้วยระยะทางนะครับผมเอาเป็นว่าคุณจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกดีมากๆนะสเปคเลยล่ะนะครับในช่วงต้นปีแต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องห่างเหินกันไปนะครับผม ถ้าเจอความสัมพันธ์แบบเนี้ยผมว่ามันจะต้องมีการตกลงกันแล้วล่ะว่า เราจะต้องใช้ชีวิตกันยังไงนะครับถ้าเกิดไม่มีการตกลงกันสุดท้ายมันก็จะห่างไปเลยแต่ถ้าเกิดมีการตกลงกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างรักกันและก็รู้สึกต่อกันจริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเจอคนที่ใช่แล้วก็รักษาไว้ก็น่าจะดีกว่านะครับต่อมาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่6นะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่6โอเคคุณจะเจอคนที่ เข้ามาแล้วพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณเลย นะ พร้อมที่จะลงหลักปักฐาน เรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวคุณเลยนะครับสมมติว่าคุณประกอบอาชีพอะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอะไรก็ตามแล้วเขาก็สามารถที่จะมาช่วยคุณได้มาทำงานร่วมกับคุณได้นะครับและใช้ชีวิตต่อเนื่องกับคุณได้นะครับมีความตั้งอกตั้งใจในการสร้างอาชีพสร้างฐานะความมั่นคงไปด้วยกันนะครับ ฟังดูดีมากๆเลยอันเนี้ยมันดูไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะแต่มันดูมีความมั่นคงสูงนะครับและมันก็ดูมีความมั่นคงทั้งในเรื่องของความรู้สึกและก็ในเรื่องของธุรกิจความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะครับเหมือนเป็นการช่วยกันสร้างนะครับยังไงก็ยินดีกับท่านที่เลือกไพ่กองที่6ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับความรักเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอนะครับแต่เราจะต้องรักคนที่ถูกคนนะครับถ้าเกิดเรารักคนที่ไม่ถูกคนเราให้ไปมันก็ไม่มีค่านะครับถ้าเกิดเราให้คนที่เขาเห็นคุณค่าของเรามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับใครที่ไม่เห็นค่าเรารู้ได้ครับทุกคนมีเซนส์หมดครับแต่อย่าเสียเวลากับมันนานนะครับใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนะครับ จำไว้ว่าเราเกิดมานะครับเพื่อมีความสุขในการใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ไม่ได้เพื่อให้ใครมีความสุขเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วเราต้องมานั่งทุกข์นะครับเราไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ให้เสมอครับบางครั้งการเป็นผู้ให้อย่างเดียวนะครับมันก็จะถูกคนที่รับอย่างเดียวเนี่ยเห็นแก่ตัวนะครับเราก็ต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับบ้างนะครับชีวิตมันถึงจะสมดุลนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาว LGBTQ นะครับผมขอให้คุณมีความรักที่ดีนะครับตลอดปี68นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับ สักวันหนึ่งครับคนที่ใช่จะเข้ามาในชีวิตเรานะครับไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตามนะครับ ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปประเภทไหนนะครับผมจะได้ทำคลิปมาให้ทุกท่านชมนะครับขอบพระคุณมากครับ
การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ไม่ยากเลย แชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รู้ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆความเห็นเราสัญญาจะทำให้เคยยินรักมันวัน